สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีหัวข้อธรรม มาเล่าให้กับทุกท่านฟัง เรามาพูดคุยกันในหัวข้อที่หลายท่านอาจกำลังเผชิญอยู่ นั่นคือ วิธีปล่อยวางเมื่อลูกไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ความรักของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่เหลือคณานับ แต่บางครั้งความรักนี้ก็แฝงไปด้วยความคาดหวัง เมื่อลูกไม่เป็นไปตามที่เราหวัง ความทุกข์ก็บังเกิดขึ้นในใจ คำถามคือ เราจะปล่อยวางความทุกข์นี้ได้อย่างไร และจะรักลูกอย่างถูกต้องตามหลักธรรมได้อย่างไร ธรรมชาติของมนุษย์เรามักสร้างภาพในใจ เราวาดฝันว่าลูกของเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราอยากให้เขาเรียนเก่ง มีหน้าที่การงานดี มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่า ทุกข์เกิดจากตัณหา คือความอยาก และอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรายึดมั่นในความคาดหวัง แล้วสิ่งนั้นไม่เป็นดังใจเรา ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา รวมถึงความคาดหวังของเราด้วย ท่านผู้ฟังที่เคารพ สิ่งสำคัญที่เราต้องตระหนักคือ ลูกของเรานั้น แม้จะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเรา แต่เขาคือชีวิตอิสระอีกหนึ่งชีวิต มีกรรมเป็นของตน มีวิถีชีวิตเป็นของตน พระพุทธองค์ได้ตรัสเรื่องกฎแห่งกรรมไว้ว่า กัมมสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ลูกของเราก็เช่นกัน เขามีกรรมเป็นของตน มีหนทางชีวิตที่เขาต้องเดินเอง บางครั้งหนทางนั้นอาจไม่ใช่สิ่งที่เราวาดหวังไว้ แต่อาจเป็นหนทางที่เหมาะสมกับเขา ท่านผู้ฟังครับ ในสมัยพุทธกาล มีตัวอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับการปล่อยวางบุตร นั่นคือเรื่องของพระพุทธเจ้าและพระราหุล ก่อนตรัสรู้เจ้าชายสิทธัตถะทรงมีพระโอรสนามว่า ราหุล แต่พระองค์ทรงเลือกที่จะออกบวชเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ ทรงละทิ้งราชสมบัติและครอบครัว เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากยิ่ง หลังจากตรัสรู้และกลับมาเยี่ยมเมืองกบิลพัสดุ์ พระราหุลขณะนั้นมีพระชนมายุ7 พรรษา ได้ทูลขอราชสมบัติจากพระบิดา แทนที่พระพุทธองค์จะทรงส่งเสริมให้พระราหุลเป็นผู้สืบราชวงศ์ พระองค์กลับทรงให้พระสารีบุตรนำพระราหุลออกบวชเป็นสามเณร นี่แสดงให้เห็นว่าพระพุทธองค์ไม่ได้มองพระราหุลว่าเป็นเพียงผู้สืบสกุล หรือผู้ที่ต้องแบกรับความคาดหวังของสังคม แต่ทรงมองเห็นศักยภาพทางธรรม และทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับพระราหุล คือเส้นทางแห่งธรรม ต่อมาพระราหุลได้บรรลุอรหัตผล ซึ่งหากพระพุทธองค์ยังทรงยึดมั่นในฐานะกษัตริย์ และคาดหวังให้พระราหุลเป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ พระราหุลคงไม่ได้รับโอกาสในการพัฒนาทางธรรม และคงไม่ได้บรรลุถึงความพ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง และอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจ คือเรื่องของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ผู้เป็นอริยสาวิกา ที่มีบุตรมากถึง 20 คน และหลานอีก 20 คน มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งนางวิสาขาได้จัดหาลูกสะใภ้มาให้บุตรชายคนหนึ่งของนาง ลูกสะใภ้ผู้นี้มาจากตระกูลที่ไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และมีทัศนคติที่แตกต่างจากครอบครัวของนางวิสาขา ลูกสะใภ้ผู้นี้ไม่เคารพพระพุทธเจ้า ไม่สนใจฟังธรรม และไม่ปฏิบัติตามประเพณีของครอบครัว นางวิสาขารู้สึกผิดหวังและเศร้าใจมาก นางวิสาขาจึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และทูลถามถึงวิธีจัดการกับสถานการณ์นี้ พระพุทธองค์ทรงสอนให้นางวิสาขาปล่อยวาง เข้าใจว่าลูกสะใภ้มาจากพื้นฐานและการอบรมที่แตกต่าง นางวิสาขาควรใช้ความอดทน เมตตา และเป็นแบบอย่างที่ดี แทนที่จะพยายามบังคับหรือตำหนิ ด้วยความเมตตาและความอดทน นางวิสาขาค่อยๆสอนลูกสะใภ้ผ่านการทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่การบังคับ ในที่สุด ลูกสะใภ้ก็เริ่มเข้าใจและซาบซึ้งในคุณค่าของพระพุทธศาสนา และเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น จากตัวอย่างนี้เราเห็นได้ว่าการปล่อยวางความคาดหวัง และใช้ความรักความเมตตาอย่างมีปัญญา สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ดูเหมือนไร้ความหวังให้กลับมาดีขึ้นได้ การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักลูก หรือไม่ดูแลลูกอีกต่อไป แต่เป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่าลูกจะต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ เป็นการปล่อยวางด้วยปัญญา เห็นตามความเป็นจริง พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องพรหมวิหารสี่ไว้ นั่นคือธรรมของผู้เป็นพ่อแม่ที่ดี ประกอบด้วย 1. เมตตา คือความรักความปรารถนาให้ลูกมีความสุข โดยไม่มีเงื่อนไข 2. กรุณา คือความสงสาร ปรารถนาให้ลูกพ้นทุกข์ 3. มุทิตา คือความยินดีเมื่อลูกประสบความสำเร็จ แม้จะไม่ใช่ในเส้นทางที่เราหวัง 4. อุเบกขา คือการวางใจเป็นกลาง เมื่อลูกต้องเผชิญกับผลแห่งกรรมของเขา อุเบกขานี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา ไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับว่า ลูกมีกรรมเป็นของตน เราไม่สามารถควบคุมชีวิตของเขาได้ทั้งหมด ท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมขอเสนอวิธีปฏิบัติ 5 ประการ เพื่อช่วยให้เราปล่อยวางได้อย่างมีปัญญา ประการแรก พิจารณากรรมของสัตว์ ทุกคนมีกรรมเป็นของตน ลูกของเราก็เช่นกัน เราทำได้เพียงชี้แนะ แต่เขาต้องเลือกเส้นทางชีวิตเอง ประการที่ 2 ฝึกเจริญสติ อยู่กับปัจจุบัน ไม่หมกมุ่นกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นลูกตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความคาดหวังของเรา ประการที่ 3 พิจารณาความไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ความคาดหวังของเราก็เช่นกัน วันนี้ลูกอาจไม่เป็นอย่างที่เราหวัง แต่ในอนาคต เขาอาจค้นพบเส้นทางของตัวเอง และประสบความสำเร็จในแบบของเขา ประการที่ 4 พัฒนาความรักที่บริสุทธิ์ รักลูกโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร เขาก็ยังเป็นลูกของเรา เราสามารถรักและยอมรับเขาได้ แม้เขาจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ประการที่ 5 แสวงหากัลยาณมิตร พูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์คล้ายกัน แลกเปลี่ยนความรู้สึก และเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น เราจะพบว่าหลายครอบครัวก็เผชิญกับความท้าทายเช่นเดียวกับเรา จากตัวอย่างทั้งสองเรื่องที่ได้เล่าไป ท่านผู้ฟังจะเห็นว่า ทั้งพระพุทธเจ้าและนางวิสาขาต่างก็ใช้ปัญญาในการปล่อยวาง พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่า หนทางธรรมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพระราหุล ไม่ใช่การสืบทอดราชสมบัติ และพระราหุลก็ได้พัฒนาตนเองจนบรรลุอรหัตผล ส่วนนางวิสาขาได้ใช้ความเมตตาและความอดทน ค่อยๆชักนำลูกสะใภ้ให้เข้าใจและซาบซึ้งในคุณค่าของพระพุทธศาสนา โดยไม่ใช้การบังคับหรือตำหนิ ทั้งสองตัวอย่างนี้แสดงให้เห็นว่า การปล่อยวางไม่ใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการใช้ปัญญา เพื่อนำไปสู่ผลที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย ท่านผู้ฟังที่เคารพ การปล่อยวางเมื่อลูกไม่เป็นอย่างที่หวัง ไม่ใช่การละทิ้ง หน้าที่ของพ่อแม่ แต่เป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และความคาดหวังที่เกินจริง เราได้เรียนรู้จากตัวอย่างในสมัยพุทธกาล ทั้งเรื่องของพระพุทธเจ้ากับพระราหุล และเรื่องของนางวิสาขากับลูกสะใภ้ เรื่องเหล่านี้สอนให้เรารู้ว่าการปล่อยวางด้วยปัญญา คือการสร้างโอกาสให้ลูกได้เติบโต และพัฒนาในทางที่เหมาะสมกับเขา เมื่อเราปล่อยวางได้ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ลูกต้องเป็นไปตามที่เราหวัง แต่อยู่ที่การเห็นลูกได้ใช้ชีวิต ตามเส้นทางของเขาอย่างมีความสุขและมีศีลธรรม ผมขอฝากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้พิจารณา และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยประการใด สามารถฝากคำถามไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง หรือแชร์ประสบการณ์ของท่านเอง เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์คล้ายกัน ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ